น็อกหนึ่ง ลงสอง เฮ้ย หมด เออเฮ้ยเสียสี เสียทรงสองลุยวันนี้ ดันเด้ ดันเด้เลยวันนี้ผมผมไม่ไม่ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว โอ้เฮ้ย วินเหรอจะสู้ น็อก เฮ้ย ตายเลยตัวนี้
ฮ่า อยากมี ยู ซี ไปสุ่มชุดสวยๆบ้างจัง
ฮั่นแน่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี PUBG Mobile ใช่ไหมล่ะ นี่เลยต้องร้าน RICHMAN SHOP เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ เพียงแค่แอดไลน์ RICHMAN SHOP นะครับ อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ไม่งั้นจะหาไม่เจอนะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยขั้นตอนการเติมง่ายๆเลย อันดับแรกเพียงเลือกแพ็คและราคาที่เราต้องการ อันดับที่สอง โอนเงินแล้วรอเลขคิว อันดับที่สาม รับ ยู ซี แล้วไปสุ่มชุดกัน และทางร้าน RICHMAN SHOP นะครับยังมีบริการเติมเกมอื่นด้วยนะครับ และยังมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น คนเลยนะครับ สามารถติดตามโปรโมชั่นต่างๆได้ที่เพจ RICHMAN SHOP นะครับ แล้วก็อย่าลืมแอดไลน์ RICHMAN SHOP ด้วยนะครับ ไม่จะหาไม่เจอนะป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ Let's go มีปะ เหมือนเห็นตอนแรกเห็นตัวนึง มีปะไหน
นี่เหรอ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วไปนู่น เฮ้ย
อ๋อเอ้ย
เฮ้ย ลงหนึ่ง สวย เหลือเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งไม่โหลโคตรช้า
Watch out!
อยู่ห้องนั้นพี่
เออ บอทปะ
อืม คนพี่คน
อ่า
ก็เลย
โอ้ได้มันแต่เช้าเลยวันนี้มันหยดพี่ยิงไปสองแล้วหายไปไหนหนึ่งวันนี้
เลย
แก มันใส่ถาวรหรือเปล่า เพราะตอนนี้ชุดมันไม่ได้ถาวรเลยที่จริง น้ำเงินเหรอนุเฮ้ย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 เอาหน่อยสไปยิงมันหน่อย เฮ้ยมันเกินไปว่ะตัวเนี้ย โอ้เข้าห้องว่ะ มีเพื่อนมาแน่นอนเชื่อพี่ดิ เป็นฉบับปรับปรุง ที่ผ่านมา ให้มันเป็นอดีต โอ้ย วินเหรอจะสู้ วินเหรอจะสู้คาเก้าแปดคูณแปดได้ ไปปิดงานมันเลยดีกว่าไม่รู้เพื่อนมันอยู่ไหน สวัสดีครับใช้เพชรนั้นสุ่มไม่เออไม่เคยถาวรสักทีเนาะเซ็งจริงเฮ้ยเพื่อนมันมาแล้วด้านล่างพี่เห็นแล้ว พี่ว่าเพื่อนมัน ตาย มันมีสโมกอะพี่ว่าเพื่อนมันด้านบนแน่เลย โดนตัว
อืมหนูก็โดนไปนัดนึง
อืมเจ็บนะ เฮ้ยเหมือนเห็นเพื่อนมันว่ะ ไม่รู้เพื่อนไม่รู้เพื่อนหรือบอท ตายเหรอ
พี่ตายเลยใช่
อันนี้บอทแน่นอน
เฮ้ยมีรถมาจอดอะ
ตรงไหน
รถใครอะ หลังหนู
ไหวปะ ตีหนึ่งปะ
ยังยังไม่ยังไม่เห็นตัวเลยพี่มีแต่รถมาจอด
มันแอบอยู่ด้านใต้
ตอนแรกมันไม่มีไม่ใช่เหรอ
ด้านใต้ด้านใต้เนินปะพี่วะ
อ๋อใช่ใช่อยู่ตรงรถเลย อืม
Marked a location.
น็อก ไม่รู้มีเพื่อนหรือเปล่านะ อ้าวตายเลย คงยอมแหละพี่ว่ายอมมอบแหละไม่ได้มาวันแมน
พี่เห็นแต่รถก็ขับไปแล้วก็ไปจอด
จอดตรงไหนบ้านบนเรานี่เหรอ
เนี่ยบ้านเลยพี่
Marked a location.
อ่าเจอแล้ว
เนี่ย ตอนรับ
ตอนรับยังอบอุ่น พี่เจอแล้ว ตรงนี้
Marked a location.
สาม สามตัว ขึ้นข้างบนแล้วพี่
น็อกหนึ่ง
อยู่ในบ้านอีกสองตัวห้องน้ำเล็กอะ
Watch out!
ลงสอง โคตรเจ็บ
หนูซ้ำนะ
เฮ้ย หมด
สวย
โอ้โหโคตรจะเจ็บ มาร์คให้พี่หน่อย
Watch out!
อยู่ได้
Watch out!
มันโดนเล่นว่ะพี่ว่า เฮ้ย ก็ตายเลยตัวนี้คนหลังเราพอดีเฮ้ย
Marked a location.
มีคนพี่ ยิงฟรี เออ
มหาเทพคาเก้าแปดผมมานะครับทุกคน
Watch out!
ผมกลับมาแล้วมหาเทพปาล์มมหาเทพคาเก้าแปด
Marked a location.
buggy สองคันพี่แล้วก็มีคนวิ่งอยู่ดุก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 
น็อก
สวย
มันยิงใครไม่รู้เหมือนยิงด้านล่างใช่พี่เห็นละตรงรถเลย
Watch out!
ใช่เฮ้ยมี buggy มาทางเรา
มีคนมาใช่
แต่ตัวรถไม่ยิงดักเราอยู่เลยเนี่ยเราจะไปไงในตัวรถเนี่ย
Marked a location.
ตรงนั้นก็มีพี่
ตายเลยตัวนั้นอะ
อืมเรียบร้อยไปสิ
เฮ้ย buggy ขับมาตรงนี้
ขวามี
Marked a location.
โอเคพี่
ขวาไหนมันขับขึ้นมาบนว่ะสวัสดีไอโบด้วยครับสวัสดีครับต้อง smoke ละพี่ว่า smoke เล่นหน้า
Watch out!
ยิงได้ไหมอุ้ยโดนไม่ไม่น็อกหรอ
ต้องเข้าอ่ะสไปซ์เลยสามสิบวิว่ะต้องเข้าไปชนละสวย
ตายเลย
มีสโมกปะต้องเข้าชนอย่างเดียวอะวงวงไปของมันอะ
ใช่พี่
ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะใครมาใหม่นะครับตัว buggy ไปไหนละแม่นมากพี่สงสัยตอนนั้นอ่าช่วงนี้แบบผมกลับมาแล้วครับทุกคน I'm come back
Marked a location.
ในบ้าน
น็อกจะเจอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นโอ้มันเจาะล้อมาเลยว่ะอุ้ยเฮ้ยพี่โดนซ้ายยิงมาแต่ว่านอนนอนหลบได้อยู่ตรงเนี้ยล่าสุดลุ้นกว่าคนเล่นแล้วเมื่อวาน stream เป็นไรเมื่อวาน stream หลุดครับพอเลยเมื่อวาน stream หลุดปุ๊บผมพักเลยจริงพักแบบพักก่อนวันนี้แม่บอกให้พักก่อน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 โอ้โห
เออเราวงกะหรี่ก่อนนะ
เออแล้ววงก็หนีอีกประเด็นวงวงโคตรจะสุดจังหวะนี้เออวงแบบวงโคตรจะสุดจริงบอกเลยวงเกินไปชีวิตอะเจาะรถมาได้นะ buggy อะ บักกี้พังแล้วไอ้ตัวนั้นเดินอย่างเดียว ไม่วงมันเกินไปว่ะ วงไม่เกินไปจริง วงไม่เกินไปจริงผมบอกเลย วงโคตรจะสุดผมบอกเลยนะวงอ่ะวงคือแบบอย่างนี้อย่าเลยดีกว่าเออเฮ้ยโดนไปดิ ขอโทษครับซ่าไปหน่อย เรามันเรามันซ่าพ่อหนุ่มไม่ได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ชุบไม่ได้ว่ะสไปมีสโมกปะสโมกพี่หน่อย ดรอปดรอปหน่อยเออสวย
มีต้นเดียว
ไม่ยิงสุ่มอย่างเดียวเลยวะ ต้องรอให้วงบีบอะเราค่อยไปด้วยตัวนั้นน่ะ ไป
น็อกแล้วไอตัวที่ยิงหนูอะ ฝั่งตรงข้ามอะ
ลงเลยไหม ต้องเข้าบ้านเนี้ยบ้านเนี้ยเล่นได้
Marked a location.
สาธุขอให้รอดขอให้โดนเพียงๆ ไอ้บ้าเอ้ย เออ โอ้สไปพี่ขอโทษ มันจำเป็นจริงว่ะ
ไม่เป็นไรพี่
โอ้โหแม่งวง
โอ้โห
ได้ปะคานคานมาพี่โอ้โหไม่รอดว่ะ
<laughs>
แม่งวงแม่งเกิน ไอ้บนนั้นมันอยู่ได้มันฟรีจัดๆเลยบนนั้นน่ะฟรีจริงๆ ของฟรีอ่ะ ไอ้บนนั้นโคตรของฟรีอ่ะฟรีแบบฟรีมากอ่ะ อืมวงอย่างนี้ให้ไก่เข้าไปเลยดีกว่าอย่างเงี้ย อย่างนี้อย่าเรียกว่าวงเลยนะครับถ้าวงอย่างนี้ให้ไก่เข้าไปดีกว่าให้ไอ้บนเขาเอาไก่ไปเลยไม่ต้องแล้วไม่ต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยวงอ่ะโอ้โห แม่งโคตรลำเอียงอ่ะ แม่งโคตรลำเอียงจริงวงอ่ะบอกเลย เออเฮ้ยเสียทรงหนึ่ง เสียทรงล่วงหนึ่งถ้าผมไปผมโดนยิงแน่เลยว่ะ เอาดีวะเนี่ยสโมกก็ไม่มีต้องไปแล้วว่ะห้าสิบวิ เสียทรงสอง เอาละวะดันเด้ดันเด้จังหวะนี้ดันเด้ ลุยจังหวะนี้ ดันเด้ ดันเด้เลยจังหวะนี้ผมผมไม่ไม่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วจังหวะนี้ ไม่มีอะไรเสียแล้วครับเอาเลยดีกว่า เข้าเลย เหลือเหลือสามตัว เฮ้ยบักกี้มาว่ะ โอ้โหตอนล่วงสวย เก็บคิวก่อนละกัน
รีบร้อนเกินตัวเนี้ยรีบโดด
มันพุ่งเกิน
เอ้ย เอ้ย
มันพุ่งเกินโอ้โห
ไก่เฉย
มันพุ่งเกินครับตีเนี้ย
อย่างโหด
เออคือถ้าขับบักกี้มาพร้อมกันก็แตกหมดแล้วผมอะผมมาแตก